ดูครับเพื่อนๆ ใต้เบาะปิดไม่ได้ นะล็อกไม่อยู่ไปเลยไม่รู้เนี่ย เออ ปัญหาเยอะจริงๆเลย ใต้เบาะปิดไม่ได้ผมเบื่อมากเลย จะไปทำงานแล้วเนี่ย เนี่ย ไอ้ขี่ไปมันก็เด้งๆอ่ะ แม่งน่าเบื่อมากเลย ผมต้องทำไงครับ อ่ะก็สวัสดีเพื่อนนักตกปลาครับ วันนี้ผมอยู่ที่ทุ่งกะโลนะครับ ก็ เดินตกปลาเรื่อยๆนะ ปวดขามากเลยครับ โอ้โหนี่เดินไกลมาก เดินน่าจะประมาณสามโลสี่โลเดินตกปลา ปวดขามากเลยเนี่ย หัวเข่าก็ปวดไงไม่รู้ เกากินทั้งมากผมว่า เดินไกลนะครับ ประมาณ สามสี่ โล ก็ฝากด้วยนะครับ ทุ่งกะโล สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาครับ วันนี้เราอยู่กันที่ทุ่งกะโลครับ พาน้องมาตกปลาด้วยวันนี้ เรือปิ่มน้ำเลยอ่ะ สามคน เรือจะจมไงก็ไม่รู้ นะ ผมว่าเรือผมเล็กเลยนะวันนี้ มากันสามคนเรือจะปิ่มๆเลยนะดูนะครับ เรือดำเมี่ยมเลย <laughs> สุดยอดไหมหนู
สุดยอด
เพื่อนๆช่วยดูหน่อยครับ ผมก็ขี่รถออกหมายมาปกตินะครับ เหมือน ยางหน้าจะอ่อนๆไงไม่รู้นะครับ เนี่ย ผมก็บีบจนปวดมือนะ มันก็ไม่อ่อนนะ แต่พอขี่ไปมันสายๆนะครับ ต้องทำไงครับ อ่ะสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้ผมได้ปลามาตัวหนึ่ง ดูช่วยดูหน่อยครับว่าว่ามันช่อนหรือชะโดครับ เนี่ย ช่อนหรือชะโดไม่รู้เนี่ย ดำเมี่ยมเลยนะ ผมก็นึกว่าปลาช่อนนะ แต่ว่า มันก็เหมือนชะโดนะ ดูสิ โอ้โหนี่ยืดสุดแขนเลยเนี่ย นะ ช่อนหรือชะโดทำไมมันดำจังวะ ดูครับ นี่ผมตีจิบด้วยนะ ดูดิ กัดใจแอนเลยนะครับ น่าจะชะโดนะ แต่ว่ามันดำๆเหมือนปลาช่อนนะผมว่า อ่ะ โอเคครับ